ท่านผู้ชมแมวเป็นยังไง
แมว
ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงอยากฟังความเห็นเดี๋ยวจะเก็บบันทึกเอาไว้
เรื่องละครแม่หยัวซีรีส์แม่หยัว
อ่ะ
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคะ
ไอ้ที่นำเสนอไปก็พอสมควรแล้วล่ะแต่แจ้งให้ทราบว่าเดี๋ยววันนี้จะมีการไปแจ้งความนี่น้อง
อ๋อใช่เดี๋ยวนะคะ
ใช่ไหม
หาข้อมูลเพิ่ม
แจ้งเพิ่มเติมสักนิดหน่อยก็คือจะมีการไปแจ้งความหายไปไหนแล้วเนี่ย
มีมาใหม่แล้วยัง ใบนั้นหายไปไหนละ
ฮะ
อ๋อนี่
เจอไหมอ่ะ
วอชด็อก Thailand ค่ะเห็นว่าหัวหน้าฝ่ายกฎหมายของ วอชด็อก Thailand บอกนะคะว่ากำลังจะไปแจ้งความให้ตำรวจสอบสวนกองละครกองนี้เพราะว่าการวางยาสลบแมวเพื่อเอามาประกอบฉาก จนแมวมันแสดงอาการขย้อนออกมาแล้วก็ชักกระตุกเนี่ยมันอาจจะผิดกฎหมายหลายข้อค่ะโดยหัวหน้าฝ่ายกฎหมายของ วอชด็อก Thailand บอกว่ามันต้องพิจารณาใน2ประเด็นประเด็นที่1คือคำชี้แจงของผู้กำกับที่บอกว่าการวางยาสลบแมวเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญมาดูแลคำว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยหมายถึงสัตวแพทย์หรือเปล่าเพราะว่าถ้าไม่ใช่ผิดพรบวิชาชีพการสัตวแพทย์เพราะการจะวางยาสลบแมวต้องทำโดยสัตวแพทย์เท่านั้น
ผู้เชี่ยวชาญไม่ได้
ถ้าเป็นแค่ผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่สัตวแพทย์ผิดกฎหมายอันนี้ในมุม วอชด็อก นะคะ 2 การวางยาสลบ ถ้าทำโดยสัตวแพทย์ยิ่งหนักขึ้นไปอีกเพราะกลายเป็นผิดจรรยาบรรณ
เพราะข้อห้าม คือเขากำหนดว่าการวางยามีเหตุจำเป็น
ใช่อย่างเช่นจะต้องเข้ารับการรักษาต้องผ่าตัดหรือว่าต้องเคลื่อนย้ายต้องเคลื่อนย้ายต้องควบคุม
ต้องควบคุม เพื่อความบันเทิงหรือเพื่อการแสดงไม่ได้แมวเขาไม่ได้สมัครใจ
ใช่ถ้าเป็นสัตวแพทย์ทำเนี่ยมันจะยิ่งผิดหนักขึ้นไปอีกผิดจรรยาบรรณเข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์เนื่องจากว่าการวางยาสลบสัตว์ที่ถูกต้องเนี่ยสัตว์จะต้องสลบไปโดยไม่มีอาการค่ะแล้วสัตว์เนี่ยที่ถูกวางยาสลบจะต้องผ่านกระบวนการคืออดน้ำอดอาหารล่วงหน้า12ชั่วโมงการที่สัตว์แสดงอาการขย้อนแบบนี้แสดงว่าไม่ได้รับการอดอาหาร
แล้วมันเสี่ยงสิ
ดีไม่ดีสัตวแพทย์เนี่ยทำในทางตรงกันข้ามด้วยก็คือให้สัตว์กินอาหารเพื่อจะได้เกิดอาการขย้อนแล้วก็กระตุก
เพื่อให้เกิดภาพนี้อันนี้
ใช่
วอชด็อก Thailand
ใช่ค่ะบอกอาจจะให้กินเพื่อมันจะได้ดูขย้อนให้กระตุกให้มันดูสมจริงหรือเปล่าซึ่งถ้าอย่างเงี้ยแปลว่ามีเจตนาทารุณกรรมสัตว์และทำให้สัตว์เสี่ยงต่อชีวิต
ให้อย่าไปขยับ เดี๋ยวปลิว ผมคิดว่าแพลตฟอร์มระดับโลกเนี่ยเขาไม่ให้นำเสนอหรอก
ใช่ค่ะ
มันเป็นลักษณะที่เห็นชัดเจนว่าเป็นการทารุณกรรม
คือมันไม่ใช่ภาพแมวที่นอนนิ่งๆอะค่ะมันมีอากัปกิริยาแล้วมีเสียงร้องด้วย
เอ็งอย่าขยับเฮ้ย บรรยายได้ว่าเขาร้องอ่ะ
แล้วก็ขย้อนแล้วก็กระตุกหัวหน้าฝ่ายกฎหมายของ วอชด็อก Thailand ระบุว่า มองว่าอาการของแมวที่ขย้อนแล้วก็กระตุกแล้วค่อยแน่นิ่งเกิดจากความตั้งใจค่ะที่ต้องการจะให้สัตว์เนี่ยแสดงอาการแบบนั้นออกมา
อืม อืม
มากกว่าจะเป็นความผิดพลาดในกระบวนการอดอาหารหรือไม่
อืม
เพราะถ้าดูจากอาเจียนของแมวเท่าที่เธอเห็นเนี่ย หัวหน้าฝ่ายกฎหมายของ วอชด็อก เนี่ยค่ะบอกแสดงว่ามีอาหารอยู่ในกระเพาะ
อืม
ซึ่งมันเป็นอันตรายต่อชีวิตของสัตว์
เพราะมันจะไปอุดหลอดลมได้
คือถ้าไม่มีอาหารในกระเพาะคือได้รับการอดอาหารมาก่อนอย่างถูกวิธีแล้วถูกวางยาสลบเนี่ยแมวจะสลบแล้วแน่นิ่งไปเฉยๆ
อืม
มันจะไม่ใช่อย่างที่เห็นคือ
อืม
ขย้อนแล้วก็กระตุก
แล้วก็ร้อง
ใช่ดังนั้น
ซึ่งมีสัตวแพทย์คนหนึ่งบอกกับนักข่าวว่า มันคืออาการจะขาดใจ
โอ้
ที่ฟัง ที่ไปสัมภาษณ์ต่อสิดอทดอกเขาว่าไง
ซึ่งวันนี้ก็เลยจะไปแจ้งความค่ะแล้วจะให้ตำรวจเรียกคนในกองละครมาสอบปากคำมันก็จะเป็น2ประเด็นนี้เลยอะค่ะว่า1ที่บอกผู้เชี่ยวชาญดูแลอย่างใกล้ชิดผู้เชี่ยวชาญใช่สัตวแพทย์ไหม
อืม อืม
ถ้าไม่ใช่สัตวแพทย์ผิดกฎหมาย
อืม
2ต่อให้เป็นสัตวแพทย์ยิ่งผิดเข้าไปใหญ่ผิดจรรยาบรรณเข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์เพราะการที่สัตว์แสดงกิริยาแบบนี้แสดงว่าคุณไม่ได้วางยาสลบแบบถูกวิธี
อืม
คุณไม่ได้ให้อดอาหารก่อน
เอารอเขาชี้แจงก่อน ผู้เชี่ยวชาญคนนั้นเป็นสัตวแพทย์ไหม
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่ คือใคร
ผิดกฎหมาย
ถ้าใช่คือใคร
ค่ะ
อาจตั้งใจจะให้เกิดภาพอะไร
เจตนาหรือเปล่า
อาจตั้งใจจะเกิดภาพอะไรจึงวางยาสลบ ถูกไหมน้อง อาจตั้งใจจะให้เกิดภาพอะไร แล้วมีกระบวนการทำอย่างไรอย่างที่วอตดอกเขาตั้งข้อสังเกต คือฝืนวิธีเลย เขาต้องอดน้ำอดอาหารถ้าใช่นะเราไม่รู้ไง
ร่วง ใช่ต้องรอทางกองละครนะคะ
แล้วถ้าเกิดไม่ให้มันอดน้ำอดอาหารเพื่อต้องการให้เกิดภาพนี้อันนี้ใหญ่เลย อันนี้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกเลย ขณะเดียวกัน มีท่านผู้ชมแสดงความเห็นว่าการชี้แจงผิดประเด็น ประเด็นไม่ใช่แมวตัวนั้นยังปลอดภัยดีไหม ประเด็นคือทำไมถึงมีการใช้ยาสลบกับแมวที่มันอันตรายมากเพื่อความบันเทิง นี่
ใช่ใช่
คือประเด็นคือทำไมถึงใช้
ทำไมถึงเลือก
ต้องการให้เกิดภาพอะไร
ค่ะทำไมถึงเลือกที่จะวางยาสลบแมว
อ่ะ แล้วผมพูดไปตอนรายการนึกว่าผู้กำกับเป็นคนบอกว่าวางยาสลบอ่ะจริงๆท่านผู้ชมทักท้วงมาบอกดาราในเรื่องเป็นคนบอกคนแรก
คุณบิ้นใช่ไหมคะเธอโพสต์
คุณบิน ตอนแรกที่โพสต์เหมือนก็จะส่งเขาชิงรางวัล
X
แล้วต่อมาก็มาขอโทษ ทราบว่ามีการวางยาน้อง
เนี่ยถ้าลองไล่โพสต์ของคุณบิ้นดูอะค่ะ
อืม
นี่บอกว่าน้องแมวไม่ได้ตุยจริงนะก็คือไม่ได้ตายจริงนะเราวางยาสลบแมวแต่ตอนถ่ายทำแล้วน้องขย้อนกระตุกกระตุกคือนึกว่าตายจริง
อืม อืม
ป้าจ๋ากับน้องเฟิร์นหน้าถอดสีตกใจจริงๆ
อืม
ก็คือ คุณมอลลี่วันเนี่ยค่ะ ผู้ใช้ทวิตเตอร์ท่านเนี้ยบอกว่าแมวไม่ได้ตายนะ วางยาสลบ แล้วที่เห็นขย้อนกระตุกกระตุกอ่ะคือนักแสดงสองคนที่อยู่ในฉากเนี่ย เข้าใจว่าตายจริงๆ
อันนี้ไม่ใช่คุณบินโพสต์เอาที่คุณบินโพสต์ขึ้นมา นี่ไง
แล้วคุณบินน่ะเข้าไปเขียนตอบโพสต์เมื่อกี้อะค่ะ บอกอย่างนี้ต้องมีชื่อเข้าชิง ประมาณว่าโอ้โหแมวเล่นดีจนต้องมีชื่อเข้าชิง คุณบินก็เลยเขียนว่าขอโทษ
ต่อมาก็หลังจากทัวร์ลงอ่ะ
ใช่เลยบอกว่าขอโทษเรื่องเมนนี้จริง ๆ นะคะ ทุกคนยอมรับผิดจริง ๆ ตรงนี้เพราะเข้าใจว่าเป็นกระบวนการถ่ายทำที่ถูกต้องมีบุคลากรทางการแพทย์ และมีการ save น้องแมวค่ะ ขอโทษพ่อแม่น้องแมวจริง ๆ กลับไปอ่านอีกรอบรู้สึกแย่กับสิ่งที่พิมพ์ เราเองก็เลี้ยงสัตว์ควรคิดให้รอบคอบกว่านี้
อ่ะท่านผู้ชม บางท่านบอกดราม่าถึงขนาดนี้คืออันนี้ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับกรณีว่าเป็นแมวนะ แล้วผมเลี้ยงแมวอันที่ มันเป็นสัตว์อะไรก็ตามทีเนี่ยมันเป็นเกณฑ์สากลเลย
อืม
ลักษณะที่เอาสัตว์มา สัตว์เขาไม่ได้อยากเป็นดารานะ
อืม <coughs>
แล้วเขาเอามาประกอบเนี่ยอันนี้มันเป็นเกณฑ์สากล เขาถึงว่าต้องไม่มีการกระทำอะไรที่จะเป็นการทารุณกรรม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องดราม่าทุกเรื่องอะไรครับท่านผู้ชมบางท่านที่แสดงความเห็นว่า คนโดนฆาตกรรมไม่เห็นดราม่าแบบนี้บ้าง คุณไปดูเรื่องไหนเหรอคนโดนฆาตกรรมไม่ดราม่ามันก็เป็นข่าว แต่เรื่องนี้มันคือเกณฑ์ไม่งั้นคนจะไปพยายามจะสื่อสารไปถึง Netflix เหรอ
อืม
ที่เป็นสตรีมมิ่งเนี่ย
อืม
คงอาจจะคิดว่าบ้านเรา มันคนละมุมกัน ถูกไหม ก็พยายามจะไปเรียกร้องทาง Netflix มีอยู่คนหนึ่งเข้ามาบอก ยังกินเนื้อสัตว์อยู่เลย เรื่องแค่นี้มาดราม่า โถ คนละเรื่องไหมเนี่ย อันนี้คือสากลเลย ท่านผู้ชม เข้าใจใช่ไหม ว่า มันเป็นกรณีที่กฎเกณฑ์ คือเอามาวางยาสลบโดยไม่มีความจำเป็นเนี่ยสมมติ ถ้าสมมติว่าจะมาจ้างพี่เป็นดารา เป็นพระเอก แล้วเพื่อให้สมจริงขอวางยาสลบจริง ไม่ต้องอดอาหารจะดมขย้อนออกมา
เออ
ขนาดคนผมเซ็นยินยอมได้เขายังไม่ทำเลย
อืมแล้วนี่แมวซึ่งเขา
เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมด้วยความเคารพ เรื่องพวกนี้มันเป็นสากล มันเป็นสากล อย่า นึกออกใช่ไหม
นึกออกค่ะ
เอาเป็นว่าเอาดาราอาจต้องการฉากขย้อนไว้ วางยา อยู่ภายใต้การควบคุมของผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญ
วิสัญญีแพทย์ไม่ต้อง
เอาผู้เชี่ยวชาญ
เฮ้ยอยากได้ช็อตขย้อนร้องแบบจะขาดใจอ่ะ ท่านผู้ชม นี่เป็นกรณีที่บางท่านมาเขียนแบบโอ้จะดราม่าอะไรกันนักหนาเรื่องแค่นี้ มีไหมที่เขาต้องใช้ยาสลบกับเวลาจะจับลิงจับช้างมี
แต่อันนั้นมันเพื่อประโยชน์ในการ
แต่มันเป็นเหตุจำเป็น
ใช่
ถูกไหมน้อง
ในการจับบังคับสัตว์ที่ควบคุมได้ยากเพื่อจะเคลื่อนย้ายอันนี้ทางสัตวแพทยสภาท่านชี้แจง
มันเป็นเหตุจำเป็น
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นคือการรักษาและเขาทำโดยสัตวแพทย์ซึ่งมีมาตรการถูกไหม กรณีนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปคือมันเป็นการเพื่อการบันเทิง มันเป็นเกณฑ์สากลถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ไม่ได้มีอะไรมากมายอย่างที่ว่าไปนี่แหละไม่ได้เป็นเพราะเลี้ยงแมวด้วย แต่เวลาจะทำหมันแมวเนี่ยน้องเชื่อพี่ไหม
ค่ะ
ยังต้องเซ็นเลย
เพื่อจะให้มันวางยาสลบใช่ไหมคะ
เพราะถ้ามันเป็นอะไรไปเนี่ย เราต้องยินยอมอ่ะ
ก็แปลว่ามันมีความเสี่ยงไง
ถูกต้อง
เวลาวางยาสลบทุกครั้งมันมีความเสี่ยง
ขนาดพี่เนี่ยยังต้องแบบมาปรึกษาถึงขนาดว่า เฮ้ย สัตวแพทย์บางคนบอกเอาแบบอีกวิธีหนึ่งซึ่งมันเป็นยาซึมไหมเพื่อจะลดความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันเป็นเรื่องใหญ่ บังเอิญมาเลี้ยงแมว
อืม
บังเอิญว่าจับมันทำหมันไง
อืมอืม
แต่อย่างที่ว่าไป ผมไม่ได้ผมก็จะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามทีแต่ท่านที่มาแสดงความเห็น อันนี้จะเกิดความรู้สึกมากหน่อย มันจะต้องเป็นเรื่องที่ท่านต้องเข้าใจนะว่ามันไม่ใช่ดราม่าแบบที่ นึกออกใช่ไหม
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกโกรธเคืองอะไรบอกให้ฟัง เดี๋ยวจะหาว่าอย่างที่ว่าเนี่ยเอา เราเอาไหม เพื่อสมบทบาทเอาน้ำลายฟูมปากขย้อนแบบจะขาดใจอ่ะ
ไม่เอา
ฮะ นักแสดงโดนวางยาพิษเอายาวางยาสลบจริงเพื่อให้เกิดอาการนี้ได้ไหม
เออ อืม
มนุษย์ยังจริงๆเนี่ย ถ้าให้สมบทบาทเซ็นไว้ อยากจะให้สม แต่ว่าสัตว์เนี่ยเขาเซ็นไม่ได้ไง
อืม
อ่ะ